โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Rust สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ไปหายิงคนมั่วๆเลยครับ
เหมือนมันน่าจะเล่นคนเดียวนะไอ้ซันเชียซันเนี่ย
หืม
เนี่ยไอ้เฮียบานเฮียน่ะ
มันอยู่อะ
มีคนนะครับที่แก๊ส มีไฟฉายซะด้วยไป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 
ไหนอะ
มาลังมาทางนี้
จัดไป หายิงคนครับทุกคน โอ้โหเหงาเลยตอนนี้เนี่ย
เห็นป่ะฝั่งนู้นอะเอ้ยจุดแก๊สป่ะวะ
ไหนอะอ๋อ
เอาป่ะ
นี่ไง
คุณเปิดเลยผมตาม
ไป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 ดันเลย ไหนแล้ววะ เฮ้ย
สองหัวแตก
โอเค
เออโดนไปสามเม็ดหัวแตกอะ
ยังไปโดนเม็ดหนึ่งเองอ่ะ อืมจุดแก๊ส สวยงาม
ไปดิ ไปดีกว่าครับกลับบ้านดีกว่า ผมสายนี้อยู่แล้ว
เฮ้ยอยากโดนอุกกาบาตเปล่านี่
เออ
นี่ อุกกาบาตตก
ก็เมื่อกี้ผมยิงไปสามเม็ดอะเข้าหัวเม็ดหนึ่งอะครับ เฮ้ยมันเปิดบ้านว่ะ
ไหนอะ
เอาไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยเสียงไฟไหม้
โอ้โห ดึกดึกมานี่เริ่มหลอนแล้วว่ะเพื่อน
<laughs> เจ้าเช้าผมก็หลอนครับ
เฮ้ยเอาธนูยิงบ้านมันดีกว่าวะนี่ธนูไฟ
เออ
โอนไปดิ
จัดจัดจัดให้ทุกดอกเลย
เหลือ
หมดหมดแม็กอะจัดหมดแม็กอะ
เหลือลูกเดียวเลยเนี่ย
ตรงเนี้ย หมดแล้ววะ
อันนี้มันเป็นบ้านที่เราเคยเรทเลยครับทุกคนนี่ แต่ว่ามันสร้างมาใหม่นะโอ้โหเดี๋ยวเราก็ค่อยหาเวลาไปเรทใหม่ เอ้ยอันนี้บ้านเพื่อนเราเหรอ โอ้โหติดติดเราเกิน
ผมเก็บเตมี่ดีกว่า เล่นทำสันมันดีกว่า
ผมเล่นเซมิกับธนูเลยเนี่ย ยิงยิงได้อยู่
อุ้ย เย่เจ๊ อย่างโหด
นี่เอากีตาร์มาดิดเล่นดีกว่าวะ
ไอ้จังหวะนี้อะ
<laughs> ไม่รู้จะไปทำไรเลยเนี่ยเริ่มมืดแล้วไง
คุณนัทคุณอยากจุดแก๊สหรือเปล่าผมได้มันจับมันมา
ไม่เป็นไร
อ้ายเหี้ยหมาไล่กัดกู
อ่ะมาไล่กัด
ใช่
ชุดนี้มันก็ถึกอยู่อะ
คุณไหวเปล่าวะ จุดแก๊สมันถึกกว่านะคุณมันกันกระสุนต้องสามห้า
มาครับ เอ้ยตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นบอลลูน
ตกที่ไหนแล้วก็เดินกลับที่นั่นใช่ไหมครับ
คีย์การ์ด การ์ดคีย์การ์ดคีย์การ์ดโลโก้
ใช่ นี่ครับ
โอ้โห
คีย์การ์ดคีย์การ์ด
แม่งเหลือห้าสิบ
เอ้ยห้าร้อยกว่าอีก
ไปไปรอเดี๋ยวมันเอาคีย์การ์ดมา
มีไหมนะคีย์การ์ดอะ
มือเดี๋ยวมันหามา รอ Holy shit Holy shit
บอลลูนนี่มันถึกอยู่นะยิงไม่ค่อยพังอ่ะ มันเป็นแบบนี้ไง
เย้
ไม่รู้ว่ามันจะไปแถวเมืองเปล่าวะเนี่ย
เจอคีย์การ์ดปะ
ผมขับได้
ถามมันดิ พี่บาสนั่งข้างผมไหมเหมือนเดิม
ได้ได้
เอ้ยมันไปทางถูกด้วยวะ
นั่งรอเลย
ไปทางลานไซต์
จะไปรันไซต์เหรอ
ไป let's go let's go
มีคนบอก Hello guys Hello
เปียว
เอ้ยเดี๋ยวเราปิดดีกว่าว่ะ
ฮะ
เปียวเปียว
เนี่ยลง
อะไร
เปียว
จบบ้านมันเหรอ
ลงบนบ้านก่อนเออ
มา ขึ้นฮอกันหมดแล้ว
แป๊บนึง
Hello guys เอออย่าปมปืน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออมันเปิดแล้วนั่นน่ะ
เฮ้ยเปิดมานี่จบนะ
ขึ้นยัง
แอบกันละ
ไปไปขึ้นละขึ้นละ
Hello guys
มันมีป้อมปืนอ่ะ Hello my friend Hello
Hello guys เดี๋ยวก็โผล่โผล่หน้า
อืมป่ะไม่ต้องยุ่งกับมันดีกว่า
เฮ้ยเสียงมันเดินแล้วนะ
ในบ้านเหรอ Yo my friend
บายบาย
นี่ต้องยิงต้องยิง ต้องยิง
ระวังร่วงนะ
เออ
Bye bye my friend
ได้ ได้ใช่ไหมอย่าไปลงบ้านใหญ่บออ่ะแบบตรงกลางล้อมเขาอ่ะ
เราไม่ได้ดูด้วยนะว่าออยลิมีคนไหม คงบ่มีหรอกมั้ง
ไม่มีไม่มี มีมันก็เก็บอ่ะเออมันสู้ได้
เออ เออ เดี๋ยวตูด
ป่ะลอยไปเรื่อยๆ
รถบอมีน้ำมัน เด็ดเก้
มันจะลอยไปไหนวะเนี่ยไปโดมเหรอ
เอ้ยไปทางโดม
เอ้ย ทำไมขาคุณสั่นวะเนี่ย
บ้านนี้โดนเปล่า
<laughs> ไม่ไหว
ฮะ
ตัวความสูง
ไม่ไม่บ้านนี้ไม่ไม่โดนโดนปีนเฉยๆ
โอ้โห
เฮ้ยน้ำมัน
เอาใส่เอาใส่ป้อมปืนได้ไหมเอาอ่ะ
ใส่ได้หมด
พี่บาสจะไปไหนอ่ะ
ไปออยอ่ะ
ไปด้วยครับ
มาดิเร็ว
ตามมาตามมา พี่เอาน้ำมันมาเท่าไหร่อะร้อยหนึ่งพอปะ
ๆเก้าเก้า
โอเคได้อยู่ไปกลับได้อยู่
ผมจะไปเป็นภาระทุกคน
มีระเบิดว่ะ ต้องยิงก่อนอ่ะ
มีมีใครมีอาหารกินปะโอ้หิว
แลนเอ้ยใครยิงอ่ะ
ไม่ได้เอามา
แล้วผมยิง
ไม่เป็นไรไม่ตายหรอก
คิดถึงเธอ
ขอน้ำมัน
ใจ
ไปอันเท่านี้อันเท่านี้ let's go
มาทางไหนเนี่ยเรือเรืออะไร
ฮอฮอ
เฮ้ย คนขโมยฮอคนขโมยฮอ
เฮ้ย
โอ้ยแร่เยอะว่ะบ้านนี้เนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่เปล่าวะ
ไหนผมไม่เห็น
โอ้ในกล่องอย่างเยอะ
ที่บ้านเราเมื่อกี้อะที่บ้านเราอะ
ผมไม่เห็น
มาเพื่อนเข้ามาเข้ามา
ที่ที่บ้านทีน่ะ
ว่าเจอแล้วเจอแล้วหลังเขาบ้านทีน
คือมันไม่ได้มันไม่ได้เอาฮอมันวิ่งผ่านไปเฉย
ทิศเอ็นทิศเอ็น
เชี่ยของโคตรเยอะเลย
เออ
โอเคไปไป
ๆมันนั่งเล่นเห็นเห็นมันปะอ่ะเท่านี้ขึ้นฮอเลยขึ้นหลังฮอ
โอ้โหแร่เยอะจริง
เอ้ยเพิ่งเพิ่งผมตัวผมขนให้หมดก่อน
ขึ้นยัง
ไม้ในเตาเก็บด้วยอ่ะ
ผมเก็บอะไรมาเต็มเลย
สติเพื่อสติ
ไหนวะมีไม้เหรอ
นี่
อันเดียวไปไปไป
อ้อยกลับบ้านก่อนดีกว่า
ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้าน
เออ ไปไปไป
ปั่นเตียงมั่งดีกว่า
อุ้ยอาหารหมดเลือดมันลดเร็วจังวะช่างมันไม่ตายหรอก
บ้านใคร
บ้านตรงนี้อ่ะ
บ้านใหญ่มันจะมาด้วย
ปากน้ำป่ะปากช่องเลยป่ะ
หืม
ไอ้บ้านที่มีกังหันนั่นป่ะ
ไม่รู้อ่ะ มีเปล่าวะ
บ้านเหล็กอะเราเฝ้าดูมันตั้งแต่สมัยมันเป็น
ไป ได้แร่มาอย่างเยอะ ไม้กับหินเนี่ย รวยเลยก็เหล็กมันด้วย
เอ้ยใครยิงใครยิง
เฮ้ย แอร์มาแล้ว
โอ้โหพี่แอ๊กพังเต็มเลย
ตอนที่มันบ้านเหล็กนี่ว่ะ
เชี่ยแม่งอย่างรวยไอคนที่ไปคาสิโนแม่งเอาบ้องไปด้วยทุกคน
น้ำ ไม่มีคนตัวเปล่าอยู่ในแก๊สใครวะ
ยิงดิไม่มีไม่ใช่พวกเราหรอก
ผมว่าตัวเปล่ามาเหมือนกัน
อ๋อ
ผมเอาธนูมาเนี่ย
มาเดี๋ยวผมชาร์จให้
น้ำตาตกลงโจกจากโบกก็ยัง
ใครอยู่ในแก๊สดุมดิ
พ่อที่ข่าวคนกันนึงตายไปจากใจ
airdrop airdrop อยู่ตรงไหนเนี่ยพี่บัส
นี่ไงข้างหน้าเนี่ย
มันหัวพี่เนี่ย
พี่ใช่ไหมว่าผมบอกเป็นคนดวงดี
เฮ้ยมีคนขี่ม้ามาว่ะมีคนขี่ม้าสุดอาชามา
เฮ้ยนู่น
ไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงมันยิงมัน
อุ้ยผมโดนยิงผมโดนยิงผมโดนยิงผมโดนสไนยิงผมโดนสไนยิง
ตัวเปล่า
ไหนวะ
ผมโดนสไนยิงผมโดนสไนยิงเกือบตายจะตายจะตาย
แต่บนบ้าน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 แอบหลังแอบดับแอบหลังแอบดับได้
อ๋อเจอ
ไม่เป็นไร
มีใครอยากไปออยไหม
โดดไว้โดดไว้
เราตัวเปล่าเองอะมาเก็บแอร์
สเป็ดนบสเป็ดนบ
ไม่เยอะ
โอ้โห
นบนบ
โอ
อะไรวะเนี่ย
โคตรโคตรเก้ลือไปละไปเร็ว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 
ยังกาก
กลับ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 เรามาแค่นี้เรามาแค่นี้กลับกลับกลับลองสไนนะผมโดนสไนยิง
วิวเดยู คอมมิงซูน
เดี๋ยวผมไปล่อให้ผมไปล่อให้
มามากลับบ้าน
ก็หายไปบ้องนึง
ตอนนี้เราจะไปออยลีก
โอ้โห มันนี่รวยแน่นอน
อ่ะพร้อมเลยเพื่อน
ปืนหายเลย เอาแต่งตัวก่อน เตรียมอาวุธดีกว่า เอาปืนไปเลยดี เอ็ม พี ไฟว์ ไปแล้วกัน
แร่เผาอยู่อะ ผมเอา เอ เค ไปเนี่ยน่าจะยิงได้อยู่
พีไฟว์
มา พร้อมยัง
หมด
น่าจะยังไม่มีใครไปนะ
อ๋อ เมื่อวานเสียดายเยอะ บ้านพี่นี่มีน้ำมันเหลือใช่ไหมจะไปออย
ผมเอาแปดสิบกว่าเนี่ย
โอเคพอพอ โห น้ำมันบ้านผมไม่มีทำยาเลย ตายละ มีแต่ผ้า ผ้าก็หายไปหมดผมเอาไปกองไว้บ้านนู้นหมดเลย
อืม
อะไรวะ เสียหายหลายแสนนั่นเนี่ยครั้ง ผมหาของก่อน บ้านหายไปหมดเลย ซ่อมแล้วมันซ่อมตั้งแต่วันแล้ว
ซ่อมแล้วแหละ
เฮ้ยมีคน
อยู่ตรงไหนอะ
เนี่ยเนี่ยข้างบ้านเลย
ไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมนะยิงได้ยิงเลย
ยิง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 
ยิงเลยยิงเลยตัวไก่อะยิงทิ้งเลย
เออ
ตาย ผมเอาสไนไปเล่นด้วย
เอ้ย
ฝรั่งเหรอใครอะ
ปะอืม
ฝรั่ง
อ่านอ่านชื่อก่อนคูเปอร์เหรอ ชื่ออะไร
ดับเบิลยู โอ เอ วี
นี่ชื่อแปลกชื่อแปลก
ดับเบิลยูโอ วี แต่นั้นไม่ใช่เพื่อนเราละ
เออ ทุบไปเลย
เพื่อนเรามันไม่เล่นเวลานี้หรอก เดี๋ยวผมเอาของก่อน เตรียมของ
เฮ้ยโคนโคนชุดแก๊สเนี่ย
ระวังระวัง
โดนโดนโดน
มันหรือเปล่า
เนี่ยบนเข่าเลย อุ้ยอุ้ย
ได้ปะล่ะ
เฮ้ย โอ้โหเจ็บอยู่เจ็บอยู่
โอ้ยเชี่ยเอ้ยติดกำแพง
ผมไม่มีปืนแป๊บนึง จูเลียน
มันไปแล้วอ่ะ โอ้โห ชุดแก๊ส น่าจะมีตัวสไนด้วยนะ เหมือนกับมันยิงผมด้วย
ของผมหาย
ไม่ตายไม่ตาย
ขี้เกียจดันไปว่ะ
อืมไม่ต้องดันไปหรอก
ไม่ต้องนัด
อืม เดี๋ยวมันจะดักนะ
โอเคโอเคหากระสุนปืนได้ละ
ไปแล้วมั้ง
โอ้โหแม่งบ้านไม่มียาเลยน้ำมันก็ไม่มีโคตรเซ็ง
ผมเหลือสี่หลอดแล้วเนี่ย ใช้กับมันไปเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห จบเลย
เดียวน่าจะไม่ไปออยลีกนะ
อืม เดี๋ยวเราก็ไปแค่นี้น่าจะได้อยู่ ยาดิไม่มีเนี่ย เดี๋ยวโดนบอทยิงตายแน่ ไป
ทำนึงนะหาน้ำมันน้ำมันแม่งไปไหนหมดวะโอ้โหบ้านแม่งโคตรไร่หลอเลยไม่มีน้ำมันอ่ะมันอยู่ไหนไอ้คนนั้นอ่ะมันอยู่ข้างบ้านมันดักทำไมวะเฮ้ยมันดักข้างบ้านผม
ไหนอะ
หืมจริงเหรอ
สไนยิงเออเออเดี๋ยวผมเอาสไนยิงกันเดี๋ยวผมฆ่ามันก่อนเห็นปะเห็นปะคูณแปดยิงกันเฮ้ยมันย่อหลบไปหลบมา
เดี๋ยวจัดให้
แต่มุมมุมผมไม่ได้นะย่อไอ้หลบไปหลังบ้านแล้วโอ้ยเหี้ยไม่ทันยิงหน้าหน้าหลัง
ไอตัว ไอตัวเปล่าเหรอ
ตัวเปล่าถือลูกซองเลยยิงทิ้งแม่ง
เฮ้ย เห็นละ
ข้างบ้านผมอะ
นี่นี่นี่แตก
ฮ่าฮ่า
ใครวะ
ไม่รู้อ่ะ
ชื่ออะไรมันเอาปืนอะไรมา
ผมเอา เอ เค ยิงไปเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะเอาเอเคมาเลยเหรอ
เฮ้ย เอายิง
ไม่น่าใช่มั้งปืนพกหรือเปล่าผมเห็นนะ
เออ พกนั่นแหละ ผม ผมยิงมันไงเอเคอ่ะ
มันชื่ออะไร
Please.
เฮ้ยต้องช่วยแล้วมั้ง
I'm stuck. I'm I'm stuck.
นี่หลายตัวจังวะ
Ouch.
รีวอลเวอร์
เออนั่นแหละไปเก็บปืนมาแล้วก็กลับเถอะพี่ระวังป้อมปืนผมยัง
อืม
พี่กดแล้วมาวานอ่ะ
เออ
เอ้ย มีตัวนอนธนูด้วยอ่ะ
I'm stuck.
อ๋อไอ้นั่นแหละที่ผมเอ้ยลงไปแล้วออกได้เหรอ
Please. Need the help.
ไม่ได้ลง
ออกไม่ได้นะ
Need the help.
ผมเก็บของไว้แล้วในตัวมันมีแค่ธนูนั่นหัวมันมายิงไม่ได้เอ้ยมันยิงไม่โดนวะ
โดน โดน
มุมผมมันยิงไม่ได้
อืม
เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบนอ่ะผมยิงข้างบนก่อนเอาหลบไปละ
มามามาน่าจะได้อยู่
ไปไปไปขึ้นได้ละตายไปกี่ตัววะสองสามตัว ตายไปสามตัวแล้ว
เดี๋ยวตายกับบอทแน่ ยาไม่มี เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไม่กี่หลอดเลยเนี่ย
หลังหลังนี้ยังมี <coughs> ขึ้นไปเจอเลย เห็นอยู่ ไม่รู้ หลบยัง หลัง อ้าวหายไปไหนวะ ขึ้นเลย ยังไม่ค่อยมีเยอะแล้วมันเคลียร์ผมเคลียร์ไปเยอะอ๋อผมฆ่าตายแล้วอ๋อพี่เอาชุดอะไรมา
โอ้โห ตายตาย
ไหนตายไหม
เนี่ย
ระวัง
แล้วก็ส่วนลูกซอง
โอ้ย เกือบยิงกันเอง ตกใจ ขึ้นบน ขึ้นบน กล่องดำ มีอะไรอ่ะ โอเค เอาเลย อยากได้แต่น้ำมัน วิ่ง วิ่งคนละฝั่งกันแล้วกัน
ปะขึ้นบนเลยอ่ะ
เอ้ยตายหมดแล้วเหรอวะ
น่าจะใช่ อยู่ข้างบน
ไม่มีเลยเว้ย
นี่ไง
ไปขึ้นชั้นบนเลย
เออ อ๋อ
ตายห่า ยิงกูหาพ่อมึง
หลอดยาอีกละ เอ้ย โอ้โห
อยู่ไหนอยู่ไหนผมกำลังไปไอ้ห่าเอ้ยเลือดกู โดนบอทสองตัวโดดลงน้ำเลยผมอะ
อืม
<laughs> เฮ้ย ผมเกือบตายเมื่อกี้โดนมันตั้งลำไม่ทันเลยทีเดียว
ยาเริ่มน้อยเลยเนี่ย
มันชาร์จผมอะพันยากันแล้วเราจะสู้บอทกันยังไง ถ้ายาหมดเนี่ย
โอ้โห ของจริงว่ะ เก็บบอทหมดเลยเนี่ย โอ้
ตายแล้วตาย
นี่ เออ โอ้โห
ผมกำลัง
หลอดยาหมดแล้วเนี่ย
ผมกำลัง หมดแล้วเหรอ หั่นเลย ไล่หั่นผ้าดีกว่า เฮ้ยยังไม่หมด ตรงไหนวะ หมดแล้ว <coughs> เดี๋ยวฟาร์มผ้ากัน เมื่อกี้โดนโถมสองตัวเกือบตายผมอะ
อืม
เข้าซ้ายเข้าขวาผมก็ไม่ได้เรียงมา ผมโดดน้ำเลยเมื่อกี้ <chuckles>
ฟาร์มผ้ายาวๆ ชีนุกยังไม่มาเลยเนี่ย ยาหมดละ เดี๋ยวไม่น่ารอดแน่เราเนี่ย บอทมันไม่ drop หลอดยาให้เลยเนี่ย ปกติมันจะ drop ให้อยู่ เปิดแล้วการ์ดฟ้า
นี่เลยเมื่อกี้ผมขึ้นมาตรงเนี้ย บอทมันอยู่ซอกแล้วโอ้โห โดดน้ำเลย
ฟ้าบ เออ เดี๋ยวไปเตรียมพร้อมก่อน
กดเลยไหม
กดเลยเหรอ กดเลย
พร้อมยังล่ะ
ได้ได้ได้
เลือดเต็มร้อยแล้ว ห้องเขียวเอาแล้วใครเอายัง มีคนเอาเอายังอะไม่รู้ ค่อย ห้องเขียวมีคนเอายังล่ะ
ไม่รู้อ่ะ
กดเลยนะ
กดเลยกดเลย จัดไป
มีหลอดเดียวเหมือนกันทุกคน
หลอดเดียวแล้วก็แบนเดด
กระสุนเหลือยี่สิบหกนะจะพอปะวะ
ยี่สิบหกเหรอกระสุนอะไรอ่ะ
ใช้สไนอย่างเดียวแล้วกัน
ใช่เหรอ
ไม่กระสุน เอ พี ไฟว์ ผมเหลือเหลือแค่แม็กแม็กกว่าๆเอง
อืม ได้อยู่
แต่ไม่เป็นไรได้อยู่ ล็อกเก็ตยิงมาก ไปไปล่อมัน
มา
ล่อมัน มายิงอยู่กับผม
เดี๋ยวยิงข้างบนเครื่องบินเลยอ่ะ
ยืนล่อมันตรงนี้เลย มันยิงใครวะ ยิงดิยิงดิขามันอะ
อืม ลงมาสิ
ลงมัน
โผล่มาแล้ว อุ้ย ไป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 โดนสองสามตัว เดี๋ยวมันโถมมาแน่ โอ้โห อย่าไม่มีชิบหาย ดักไว้ ดักไว้ ดักไว้
โดนโดนเจ็บ
เฮ้ย
คนแจม
ใช่เหรอ
ชิบหายนะ มันขับฮอมานี่ โดนตาย โดนโดนเจ็บ
โดนอยู่ โดนอยู่ โดนอยู่
หลบหลบหลบ ยิง
โอ้
จะตายว่ะ
เฮ้ย มันถมเยอะจริงอ่ะ
ถอยถอยลงถอยลงเรื่อยๆ
โอ้ย โดด โดดน้ำละ เฮ้ย เยอะจังวะ
ผมผมโดดเลยอ่ะผมโดดลงละ
โดดโดดเลย โดดเลย
ถอยถอยมาถอยถอยเออถอยมามุมนี้พี่พี่พี่ถอยมาถอยมาอยู่กับผม ไม่ไหวโดดน้ำเลย
อืม
ผมผมไม่ไหวก็ก็ โอ้โหโอ้โห
มันถมเยอะจริงว่ะ มาเป็นกอง
โดดโดดไอ้เหี้ยกูจะตายสัตว์ ไอ้เหี้ยโดดกันกูจะตายยาไม่มีไง
ผมพันแผลยาว
แล้วก็ไปตั้งลำใหม่
ๆ ลงมาสิ
เหี้ย
<laughs> กระสุนจะหมด
เอ้ย เกือบตาย เกือบตาย เดี๋ยวไปไป โอ้โห
ไอ้ห่าเอ้ยยาไม่มาแม่งโคตรอุปสรรค
หมดแล้ว
จะรอด
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนเสือกมีคนเสือกมีคนยิงผม
มันอยู่บนเรือ
เฮ้ยอยู่เรือมันก็ยิงได้ ก็ระวัง
แบนเดดยาวๆ
นี่ผมพันยากัน แม่งเอ้ย หลบหลังเสาอะผมอะ เฮ้ยหลบหลบอย่าเพิ่งยิงมันอย่าเพิ่งยิงยังไม่พร้อม
ไม่ได้ยิง ไม่ได้ยิง
ไม่มีไม่มียา แต่เรา พับแบนเดตปักปั๊มเลยอะผมอะ พี่เออพี่พี่ยืนไว้ ยืนเออนั่นแหละ เหลืออีกไม่กี่ตัวแล้ว ผมก็ยิงยิงไปตายไปกี่ตัววะ ไม่ตายเลยแต่เลือดเหลือเก้าสิบสามสิบก็มี สามสิบสี่สิบสองตัวเก้าสิบตัวนึง ห้าสิบตัวนึง
กระสุนเล็กพี่หมดว่ะ
โอ้ย โอ้โหสองตัวตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ
เอ้า ตาย
เฮ้ย
อ่า
ชิบหายแล้ว
โอ้โห
ก็อย่าเพิ่งดันดิเพื่อนยังไม่พร้อมเลย
มันไล่เรามาเลยอ่ะ
ผมไปช่วย
ได้อะไรเข้าไปเหรอ
อ๋อ ออยลีกแบบไม่มียา
อ๋อ
พันแบนเดจอย่างเดียว
มาแล้ว
หายดิ
มันตกตรงไหนอะ ปืนตกในน้ำครับทุกคน
ทำเด ดำดูดิตรงนี้ตรงนี้ มาดำมาดำตรงนี้
ไหนอะ
นี่นี่คุณตายตรงนี้ก็ปืนก็ร่วงอยู่ด้วย
ตรงนั้นเหรอ
แล้วก็ดิ่งลงไป จะดำดูก็ต้องหาถังอะมีถังออกซิเจนไหมข้างบนอะ
ไม่มีเลย
ตายตรงนี้ไม่ใช่เหรอเนี่ยเนี่ย
อืม น่าจะแถวนี้อะ
ดิ่งลงไปดูดิลึกโคตรอะมันต้องใช้ถังอะไม่งั้นตายพี่
โอ้โห ลึกเกิน
เอ เค ร่วงเหรอ
ใช่ เอ เค
โอ้โหถังไปเอาถังอะ
ไม่ไหว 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 ต้องขึ้น
เหมือนผมเห็นถังอยู่ไม่ใช่เหรอ
ลึกเกิน อืม ตกในน้ำเฉยเลยปืน
ถังอยู่แถวศพอะผมเห็นอยู่
มารอบนี้พายามาแล้วเนี่ย
ตรงนี้ไม่ใช่ถังออกซิเจนหรอวะไม่มีอะพี่ว่าพี่ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวตาย
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดกล่องก็ได้ เอ เค ว่าพี่ขึ้นมาไว้ดีกว่าขึ้นมาเลยจำไม่ได้ไม่ไม่ได้เอาถังดำน้ำมา
อืม ทิ้งไปเลย เอ เค เรา โดนบอทโถมเมื่อกี้สองตัว ตายเฉยเลย เก็บกล่องครับทุกคน สามสิบวิ จะดูกันครับว่ามันจะได้อะไร มา
ใช่เหรอไม่ไม่ scope พี่เอา scope สิบหกมาเหรอพี่บาสอะใช่ปะ
อืม
scope สิบหกไม่ใช่เหรอเนี่ย
ใช่ใช่
<laughs> ผมก็ว่ามันยาวๆ scope
ดูกล่อง
ไหนดูเฮ้ยได้ลูกบ้องด้วย เอ เค เนี่ยเอาคืนไปเลย
สวยเอเค
เอาเลย เอาเลยเอาเลย
ผมบอกแล้วได้ เอ เค ผมบอกเลยผมรู้ถ้าผมพี่ทำ เอ เค ร่วงมันจะได้ เอ เค
อืม
<laughs>
จมน้ำเลยเอเค
สกาเลยกู
เรา
ไป
จะกระโดดยืนบนนั้นเหรอ
ดิ่งพสุธาปิ้ว
กลับบ้าน
พี่ดิ่งใส่เรือเลยผม Let's go เลยได้น้ำมันแค่สี่สิบเองโคตรน้อยอ่ะขอให้ไม่มีใครดักกับข้าเรา
ไม่น่ามีมั่งเช้าๆเนี่ย
ดักมากูโยกอ่ะกด X ไปเรื่อยๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะ เราก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรดีนะ ก็ไปหาปั่นคนไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปขึ้นออยตามนี้เลยครับ แต่ว่าโดนบอทโถมเมื่อกี้ผมนี่ตายเลย เอ เค ก็ตกในน้ำด้วย โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปการเล่นแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บายบายทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ